ในทางที่ผิดมาตลอด ผลที่เขาได้รับมันก็เลยไม่สวยงามตามที่เขาฝันไว้นะ
ความเกลียดไม่เคยช่วยให้อะไรดีขึ้นนะคะ
<laughs> ถูกต้องแล้ววิ ความเกลียดเนี่ย มันไม่เคยช่วยอะไรให้ดีขึ้น มันต้องรักจริงอย่างผมสิวิถูกไหม วิรู้ตัวไหม ผมเนี่ยนะ รักวิมานานแล้ว รักวิตั้งแต่ ตอนที่ผมเห็นวิครั้งแรกในลิฟต์นะ คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงอะไรรู้ไหมผู้หญิงอะไรที่ร้ายแต่ว่าน่ารักสุดๆเลยล่ะ
แล้วคุณล่ะ เป็นผู้ชายที่กวนโอยที่น่าหยิกที่สุดเลย
แล้วตอนนี้ผมหน้าหยิก แต่รักปะล่ะ